ตำบลป่าอ้อดอนชัย ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลป่าอ้อดอนชัย มีพื้นที่การปกครองทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด หมู่บ้าน มีแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดเชียงราย คือวัดร่องขุ่น ประชาชนมีวิถีชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง บนสังคมพหุวัฒนธรรม เป็นชุมชนแห่งการเกื้อกูล แบ่งปัน และมีความมั่นคงทางอาหาร วันนี้นักสื่อสารสังคมตำบลป่าอ้อดอนชัย ขอนำเสนอบทเรียนความสำเร็จ การขจัดความยากจน ต้นแบบกิจกรรม พระสงฆ์กับการสาธารณสงเคราะห์ ของวัดประชารัฐสร้างสุข วัดสันมณะ ตำบลป่าอ้อดอนชัย อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย คณะสงฆ์หน่วยอบรมประชาชนตำบล เขตสองวัดสันมณะ ได้มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนงานสาธารณสงเคราะห์ และงานบูรณาการเพื่อพัฒนาชุมชน ในรูปแบบบวร บ้าน วัด ราชการ มีกิจกรรมที่โดดเด่นคือ การบริหารจัดการขยะต้นทาง สังฆทานต่อบุญ การสงเคราะห์ช่วยเหลือครัวเรือนยากจนเปราะบาง ในระบบ ที พี แมป ไทย คิว เอ็ม และข้อมูลพื้นฐานในหมู่บ้านของตำบลป่าอ้อดอนชัย
วัดสันมณะเนี่ยเป็น วัดประชารัฐสร้างสุข ของตำบลป่าอ้อดอนชัยโดยได้ขับเคลื่อนกิจกรรม ในการดำเนินงานต่างๆนะครับจากหลายภาคีเครือข่ายทางวัดเนี่ยได้จัดตั้งธนาคารขยะจิตอาสาเพื่อพัฒนาวัดและชุมชน และได้มีการจัดตั้ง คณะกรรมการขับเคลื่อนในการดำเนินกิจกรรมธนาคารขยะของวัดสันมณะนะครับโดยมีพระสงฆ์คณะกรรมการวัดสันมณะและพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองเชียงรายและองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายนะครับเข้ามาช่วยกันขับเคลื่อนธนาคารขยะมีการทำบุญทอดผ้าป่าขยะขึ้นเป็นครั้งแรกที่วัดสันมณะโดยจัดการจัดตั้งธนาคารขยะครั้งนั้นเนี่ยก็คือบุญต่อบุญนะครับทางวัดก็เลยขอรับบริจาคนะครับขยะรีไซเคิลแต่ละบ้านเนี่ยที่ท่านเห็นอยู่ในณขณะนี้ก็เป็นขยะที่มาจากประชาชนนะครับนะครับที่เขาบริจาคให้กับทางวัดมาการบริจาคมาเนี่ยทางวัดก็จะออกไปรับไปรับแล้วทางเจ้าหน้าที่จิตอาสาก็จะมาช่วยกันคัดคัดแยกเสร็จก็จำหน่ายจำหน่ายเสร็จเนี่ยจะเอาเงินมาใช้ ในกิจกรรมต่างๆของทางวัดนะครับ กิจกรรมที่หนึ่งก็คือกิจกรรมการออกเยี่ยมผู้ป่วย เมื่อกิจกรรมเนี่ยเยี่ยมเนี่ยเราก็ได้จัดการประชุมของคณะกรรมการเพื่อที่จะได้ออกไปเยี่ยมแต่ละการเยี่ยมทุกครั้งเนี่ยจะให้พ่อหลวงบ้านยี่สิบเอ็ดหมู่บ้านเนี่ยได้คัดพัดรายชื่อส่งมาให้ทางหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลป่าอ้อดอนชัยจำนวนบ้านละสามท่านและออกไปเยี่ยมเยียนจำนวนหกสิบสามท่านต่อปีโดยได้รับข้อมูลมาจากจปท ที พี แมป และข้อมูลจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลป่าอ้อดอนชัยในการจัดกิจกรรมแต่ละครั้งเนี่ยได้ช่วยเหลือเป็นเงินไปแล้วเนี่ยมูลค่า หนึ่งแสนกว่าบาทนะครับและส่วนที่สองเราก็จะนำไปให้ไปมอบทุนการศึกษาให้เด็กหรือบุตรผู้ที่นำขยะมามอบมาจำหน่ายให้กับทางวัดก่อนนะครับเพื่อที่จะเป็นแรงจูงใจในการขับเคลื่อนในการดำเนินการของธนาคารขยะและส่วนที่สามเอาไปสมทบทุนของโรงเรียนผู้สูงอายุวัดสันมณะนะครับ
จากการดำเนินงานพระสงฆ์กับการสาธารณสงเคราะห์วัดสันมณะเป็นการขยายผลเครือข่ายการพัฒนาชุมชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแก้ไขปัญหาความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัย เราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง แล้วใช้ศาสนาเป็นศูนย์กลางหลอมรวมจิตใจ รวมพลังศรัทธา วางแผนพัฒนาให้ความช่วยเหลืออย่างเป็นขั้นเป็นตอน มีแผนในการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้เพื่อบริหารจัดการขยะและการพัฒนาอย่างยั่งยืน เพื่อให้วัดประชารัฐสร้างสุขแห่งนี้เป็นศูนย์กลางในการพัฒนาคุณภาพชีวิต เป็นเบ้าหลอมจิตใจประชาชนทุกศาสนา ทุกภาคส่วน ให้มีบทบาทในการขับเคลื่อนสังคมให้น่าอยู่ เกื้อกูล และมีการพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนสืบไป